ครับผมสวัสดีครับพบกันยามเย็นนะครับผมเนาะกันยามเย็นนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรนะครับ ก็ได้ยินเสียงคนบ่นง้องไม่แง่งอยู่นะครับผม เนาะ <laughs> อ่าลุงจิมแล้วจมอย่างนอกไปเนาะ
ละลายในปาก บำรุงสมอง
อืม
บำรุงหัวใจ
อืม มีอย่างนอกแบบนี้เนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรากิน
อืม
เวลาก่อนหน้านี้เนี่ยผม หัวใจมันวิววิวนะแต่กินไอ้อันนี้เข้าไปมันไม่วิวเลย
นี่อย่างครับ
โอเมก้าสาม
โอโอเมก้าสามพัดโอ
แบบที่กินเข้าไปนี่
้
หัวใจมันก็จะสดชื่นเข้าไปอีก้
โอ
สีบดาคนบ่นี่
โอเมก้า โอเมก้าสามพัดฮะ
กินเข้าไปแล้วสิบดาคน
ไม่ไหวเลย
กินแล้วบดาคน
แมนบ่ เกี่ยวอยู่บ่
เดี๋ยวหัวใจมันจะสดชื่น
เออ
และนี่ครับ
อันนี้ยัง
โอ้เพิ่นขายผลิตภัณฑ์นะครับผมเนาะ
นี่ในปัน มากี่พัด
ไม่กี่พัน
น่ากี่พัน
บำรุง บำรุงตับ
อ๋อบอลลูนตับโอ้เอามาได้ใส่อีก
บำรุงตับ เสียให้เจ้าร่องคอยกับบ่ให้ร่องหรอกซ่องละร้อยพุ่น
โอ้ยเอามาได้ใส่อีก
เอาเป็นตัวแทนขายเป็นตัวแทน
โอ
ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับ
้
นี่ไงคุณออกัสพิมพ์เข้ามาแล้วอันนี้ตอนนี้ได้อยู่สองร้อยหกสิบบาทแบ่งกับโอ้คนละร้อยสามสิบขายมา
อืม อืม
โอ้ยใช้บ่เบิดแล้วบัด
เดือนหนึ่ง <laughs> วิธีกิน
อืม
วิธีกินนะครับฉีกนี้ออกมาแล้วก็
อืม
มันก็ฉีกยากแล้ว
อืม อืมออกมาอย่างนั้นมัน
เนี่ย
ไม่หยังพอลูก
ว่าจังไดครับไอ้
ไม่
ขึ้นมาจองหน้าเราไว้ไหนครับ
<laughs> บ่แล้วจักบ่ฮู้จักวางไหนกันล่ะ บ่จักสิวางไหนกันล่ะครับผม
โอ้โห
เป็นเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ลุงจิมมี่ ถูกบ่เอ้ยไอ้ถือเลข
มีหยังเนาะบัดนี้เนาะมีหยังมาดำ
นี่ยัง
ดำดำมีนะเนี่ยหยังมามาฝากดำดำ
ว่าไงดำดำเยอะกว่า มีอะไรครับ
ดำดำมีอะไรมาฝากดำดำ
อันนี้ดำดำอันนี้ดำ
อันนี้ดำ
อันนี้ดำ
อันนี้ดำดำ
ดำดำ
อันนี้เกือกำลังจะดำ
อันนี้กำลังโอ้ปลาแดก เฮ้ยกินบ่ได้
แก้วบอง
เฮ้ย
คุณคุณแม่คุณคุณหญิงแม่ไม่ให้กินเหรอ
คุณหญิงแม่ไม่ให้แดกโอ้คุณหญิงแม่ไม่ให้รับประทาน
หน้าตาคือคำหมอดพรคุณเดชนะครับครับ
คุณคุณหญิงแม่ไม่ให้กิน
มือน่ะคือเห็นตุ้ยคำบางใหญ่หนึ่ง
<laughs>
คำเข่าซ้ำนิ้วโป้นี่เบิ่งคนคุยมาแดง
ของผู้ใดเนาะของปลาแดกปลาร้า
ใครไม่ให้กินนะ
คุณหญิงแม่ไม่ให้ได้ไม่ให้แดกโอ้ไม่ให้ทาน
วันนั้น วันนั้นเห็นใครฉีกตอนประเด็ก
คุยตุ้ยตุ้ยเลยใช่ไหม
ตุ้ยเลย
ฉันลืมโต ฉันลืมตัว
ลืมโต
เออลืมโต
ได้ได้นี่ตาย เอาแม่เอาแม่
ของผู้ใดนี่
คุณจิมมี่เอาแม่
มาหอดแล้วเอาแม่เอาแม่แล้วเอา
เอาแม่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 ลุงจิม
เออ
เอาปลาแดกเอาปลาแดกโอ้ยห้องตั้งดุนแล้ว
โอ้ ปลาแดกปลาแดก อันนี้ปลาร้านะครับ
ปลาร้าสาปลาร้า
อันนี้จาก
อ๋อของปู่
เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับก็
โอ้ปู่
ของปู่มุนี
สวัสดีครับปู่ครับสวัสดีครับปู่ครับสวัสดีครับปู่ครับ
อ๋อของปู่มุนีนะครับผม ของปู่มุนีนะครับผมโอ้ปลาแดกของปู่ตัวนี้
อืม
โอ้ยพริกเผา พริกเผาปลาบินว่าสั่นว่าโอ้ยบายปู่มุนีว่าสั่นว่ากินได้บ่ล่ะปู่ <laughs> ฝากถามไปนะ เอฟ ซี ว่าเอาลองเอาของเราไปซิมเบิ่งกันได้ครับมื้ออื่นถ้าพอเห็นผมกับอันกรุณาเข้าไปเบิ่งได้เด้อครับผมอยู่ในบ้าน <laughs>
แค่ปลาแดกโอ้ยว่าไปตาบกินให้เจ้า
หยอกปูนะครับ ว่าอ่าอันนี้นะครับฝากถึงปู่มุนีนะครับผมทานได้จริงนะครับ
ได้ตัว มันบ่ได้
<laughs> ทานได้นะครับ
กลัวทานไม่ได้บ่
โอ้ปลาแดกของปู่นะครับเอามาแจกอ่ายูทูบเบอร์นะครับผมอ่าฝากมาให้ลุงพลนะครับมาฝากมาให้ลุงพลมาแจก YouTube นะครับเด้อ
ครับผม
อืม
ของปู่มุนีนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราลองไปชิมดูนะคะ
อันดำๆเอามาแจกนะครับผมดำๆนู่นนี่เอามาแจกนะ
บ่ได้เอามาแจกครับเอามาวางไว้
เอามาว่างไว้ปะ
เป็นคนยกมาครับ
ว่านั่นแหละค่ะเนาะ
<laughs>
ว่ามันสิแซ่บ
เอาอันนี้ก็เป็นของปูนะครับผมผู้ใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อเราได้เด้อครับผมศูนย์เก้าสองนะครับหก
เอาเอาเบาให้แน่เบา ยาเชียวแล้วบ่
เอาแล้วเอาเข้าไปไว้แล้วก็ให้ยูช่องยูทูบบอกต่อด้วยนะช่องยูทูบบอก
แปดห้าเจ็ดแปดสองห้านะครับติดต่อเราได้เด้อครับเด้อ
อีกรอบอีกรอบ
ต่อบอกต่อกันว่าใครยังไม่ได้ก็มาเอาเลย
อ่ามันมีสโลแกนที่ว่า อ่า
ใครยังไม่ได้ก็เข้ามาเอา
คน คนกินตายคนคายรอด
เอาด้วยยายหนิง
เอาแล้ว
เออยายหนิงมาเอา
ผมไม่เกี่ยว
สโลแกนของปลาร้าสับของปู่มหามุนีนะครับผมคนกินตายคนคายรอด หยอกนะปูหยอกเด้อ คอยหยอกนะเด้อ
นี่นะฮะปลาร้าครับกินกินกินดีมากเนาะพี่เนาะ
เพราะว่า
กินดี
ชิมชิมเนาะ
อร่อยนะย่า
หัวเราะอารมณ์ดี
โซ่ชิมโซ่หน่อย
ย่าเอาไปทานก่อนแล้วอร่อย
เอาพ่อเอาไปแล้ว
โจโอโอระวังนะ
เอาก็ช่องช่องละ
เอาเอาพอกระปุกเดียวก็พอ
เอาอันเดียวพอวะ
โอโอระวังนะครับ
กินน้ำกัน ทำไม
ทานชาตินี้นะครับผมได้เกิดฟรีชาติหน้า
เก็บไว้ที่เดิม
เอาเอาเก็บเก็บเลยโอ้ยห่างเลย
ไม่ได้เหรอโอ้โอ้คุณหญิงแม่ให้ทานบอก
คุณหญิงแม่ไม่ให้แตะปลาร้า
คุณหญิงแม่แม่แต่
ให้คุยเอาเลยใช่ไหม
แค่แค่ได้กลิ่นเนี่ยก็ไม่ไม่ไหวแล้ว
ตาย ปานปานนี้ปูก็สิสะดุ้งกันเนาะ
คุณหญิงแม่ให้คุยเอาเลยใช่ไหมครับ
คุณหญิงแม่ให้เอาเป็นตอนอย่างเดียวนะ
อ๋อ
ต้องมีตอน
ฉีกอย่างเดียวไปเลยนะเดี๋ยวจะโดนกลิ่นปลาร้า
คุยอย่างเดียว ของผมเอาไปแล้วเนี่ย
เนาะ
ผมเคยเคยกินแล้วของปู่ครั้งอร่อยอร่อย
ปัน อ่าตอนนี้ปู่คงจะสะดุ้งแล้วนะครับผมกับสโลแกนที่ชิดมอบให้นะ
อะไรนะ สโลแกนอีกรอบนึง
ไม่เอาแม่ปลาร้า
กินชาตินี้เกิดฟรีชาติหน้า
มาเอา มาเอามาเอาค่ะมาเอาเด้อ
เชิญนะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้นะรีบมาเอาตอนนี้นะฮะ
เอาตอนนี้เลยนะคะเพราะว่า
รีบมาเอานะฮะ
จะให้หนูยกเข้าไปเมื่อว่าเอฟ อันไปใส่เบอร์อะไรยูทูบเบอร์เฮา
อ่ายูทูบเบอร์เพิ่นก็ได้รับอันทุกคนแล้วเด้อครับผมนะครับนะปูนะ
เหลือประมาณยี่สิบกล่องนะฮะเออยี่สิบ
ปู
ประมาณยี่สิบกล่องเอิ้นกันมาเอาเร็วๆ
นะเอิ้นมานะ
เอิ้นกันมาเร็วๆจ้าเอิ้นมาเอาปลาร้า
ใครอยากได้เอฟ ซีท่านไหนอยากมาได้รีบมาเอาตอนนี้นะ
นี่ครับ ผู้ใดก็อยากได้กัน <laughs> สั่งเอาได้อครับผม
กินวันนี้เกิดปีชาติหน้านะฮะ
<laughs>
ได้นะนี่ได้
ตายตายวันนี้ตายปูขาไปตาย <laughs> ปูนี่ขาไปตายบ่บาปแล้วให้ <laughs> หยอกนะปูเด้อ <laughs> บัดนี้เราเขาก็สิจามแล้วล่ะ <laughs> เอียงกับสโลแกนหนึ่งอ่ะ <laughs> คนกินคนกินอ่าคนกินตายคนคายรอด
มาเอาแม่ปลาร้า ปลาแจ่วบองมาเอาแม่
มาเด้อมาเด้อ
ส่วนรอยพี่ต้น
ยังไม่บ้านบอกหอม
ปลาปลานะบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆนี้นะฮะอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนี่ย
ปลาร้าสับ
แขนกระแตก
นะครับอันนี้ก็ เป็นปลาร้าสับจากปู่มหามุนีนะครับผมใครก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ผ่านปู่มหามุนีนะครับผม
ครับ
เอา
โอเคครับ
ขายต่อเหรอเอาไปขายต่อเฮ้ยเดี๋ยว ฟังสโลแกนเขาก่อนดีๆนะ
อ่านที่กล่องอ่านที่กล่องอ่านที่
เอาสโลแกนครับ
สโลแกนนะครับ กินชาตินี้เกิดฟรีชาติหน้า ตายปูปูนี่ก็ดิปูปูนี่คือสิสะดุ้งเหวงเยง <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอ่ากับปลาร้าสับจากปู่มหามุนีนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ <laughs>